เธอไม่รู้ว่าคิดถึงเธอแค่ไหน ฉันฝากหัวใจ ของฉันไว้ในหมู่ดาว
หยุดหยุดหยุด ธีรชัยลุกขึ้นมา ผลออกมาแล้วผลออกมาแล้วนักมวยทั้งสองทั้งธีรชัยและสืบพงษ์เสมอกันขอเสียงปรบมือให้นักมวยนะครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
ผลออกมาเสมอกันถ้าอย่างนั้นครูจะให้สืบพงษ์ไปส่งธีรชัยที่บ้าน
ทำไมแบบนั้นล่ะครับ
ก็เพราะว่า จะทำให้หมอเซียวซอรู้ไงว่าเราสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนรักกัน
จริงด้วย ไปพี่ชัยเดี๋ยวขี่จักรยานให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปให้พี่เลี้ยงถอดนวมกับเฮดการ์ดก่อน
ถ้าคุณทำได้ จงช่วยผู้อื่น
จนสุดท้ายเนี่ยจะเหลือเก้าอี้ตัวเดียวทีนี้แหละครับจะเกี่ยงกันเธอนั่งก่อนฉันนั่งก่อนแต่ว่านักเรียนทุกคนจะได้เล่นด้วยกันจนจบเกมและภาพก็จะออกมาแบบนี้ พวกเขาจะรู้วิธีจับน้ำหนักให้เฉลี่ยเท่าๆกัน หากมีการตกหล่นก็ลุกขึ้นพยายามใหม่ เป็นการฝึกให้เด็กๆหาวิธีจัดการสามัคคีแบ่งปันกันจนกระทั่งทุกคนนั่งได้กลายเป็นความสำเร็จของกลุ่ม
ถ้าคุณทำไม่ได้ อย่างน้อยจงอย่าทำร้ายผู้อื่น